ค่ะ ชมบรรยากาศโรงไม้ค่ะ อันติบัว บัว บัว บัวแปลว่าไม้ค่ะ บัวภาษาฝรั่งเศส บรรยากาศข้างนอกก็สวยค่ะ ต้นไม้ก็สวยสวยเพราะว่ามันมีแดดค่ะ มันมีแดดก็เนี่ยที่นั่งรอค่ะ ที่นั่งรอ เพราะว่า summer ของที่นี่ก็ อากาศดีดี แต่นั่งรอต้นไม้ก็งาม ต้นไม้ชอบแสงแดดค่ะ นี่บนนี่บริเวณถ่ายบริเวณให้ดูสวยค่ะ เข้าหินมาตกแต่ง นี่ค่ะ บริเวณโรงงานไม้ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างค่ะ ที่ที่ผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่เขามี สวยค่ะ สีสวยมากมาก
Le, le, le six sur dix. Oui.
ด้านนอกสวยค่ะ เป็นวิว ไร่ข้าวโพดสวยสวย เป็นวิว
Ça voudrait dire que
ข้างโรงงานไม้ก็เป็น เป็นทุ่ง เป็นทุ่งนั่นป่าคือภูเขาค่ะ ผ่าภูเขาแล้วก็เป็นไร่ข้าวโพด บรรยาบรรยากาศดีค่ะ วันนี้ ยี่สิบแปด องศาช่วงกลางวัน บรรยากาศดีสบายสบาย เหมือนหน้าหนาวเมืองไทยเราค่ะ มีที่นั่งสำหรับลูกค้ารอ ถ้าเราสั่งไม้ก็ เอาเอาเอาขนาดไปบอกเขาแล้วก็เขาก็จะตัดให้ต้องนั่งรอค่ะ นั่งรอช่วงเนี้ย นี่ค่ะบรรยากาศดีดี เข้าไปเอาไม้ค่ะ สั่งไม้แล้วก็เข้าไปเอาไม้ในโรงไม้ในโรงงาน ในโรงงานเขาค่ะ ในด้านในโรงงานไม้ เอ่อทางออฟฟิศเขาก็จะสั่งแล้วก็มารับมาเขารับออเดอร์ทาง ส่งทาง เอ่อ ทางทาง